สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอน ลงตัวเกมไททันบนมือถือ กันนะครับ ตอนแรกก็เข้าแอปแตกไฟล์ครับ ผมจะใช้เป็นแอป ZA มันง่ายดีแล้วก็กดเข้าไปเลย กดเข้าแล้วมันก็เป็นหน้าตาแบบนี้ให้เข้าดาวน์โหลด ตรงที่ทุกคนเก็บไฟล์เกมฮะแล้วก็ให้กดติดตั้งแอป ให้ทุกคนติดตั้ง ตัวแอปเล่นเกมตัวนี้ฮะกดติดตั้งเลย ติดตั้งเสร็จก็ให้แตกไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้แตกไฟล์ตัวนี้ แตกไฟล์ไปเลย แล้วก็ให้ทุกคนจำชื่อซองไฟล์นี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่แอปที่เราติดตั้งเมื่อกี้นี้ เป็น แอปตัวนี้นะครับ แอปสำหรับไว้เล่นเกมก็กดเข้าแอปเลย แล้วก็ให้เลื่อนลงมาให้กด ตัวเป็นภาษาอังกฤษที่เอากระตุกกระตุกกระตุก โอเคโอเคมาใครที่จะทางแรกๆก็กระตุกนะฮะ ให้กดตัวนี้นะครับภาษาอังกฤษที่มีตัว V ด้านหน้า กระตุกว่ะ โอเคให้ทุกคน กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดไปเลยฮะแล้วก็กดอีกครั้งนึงฮะกดตรงนี้ กดแล้วก็ตรงนี้ก็ ให้ทุกคนกดตรงนี้ กดตรงกลางนี้นะ กดมันก็จะเป็นหน้านี้ให้ทุกคน ใครที่ไม่ขึ้นรูปคำว่าดาวน์โหลดให้กดตรงจุด3จุดด้านบนนี้นะครับ หรือใครไม่ขึ้นดาวน์โหลดอย่างนี้ให้กด หรือก็ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ กดดาวน์โหลดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้ทุกคนเข้าไฟล์ที่เราแตกเมื่อกี้นี้ ให้เข้าอันเป็นไฟล์ตัวนี้อันแรกฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ทำง่ายนะทุกคนถ้า ทุกคนเข้าใจ มันอาจจะกระตุกนะฮะเมื่อเราทำเสร็จ ก็ให้รอ ก็ให้กดโอเคไปเลยนะเมื่อกดโอเคแล้วให้กดตรงกลางอีกเหมือนเดิม มันอาจจะกระตุกนะฮะ ก็กดอีกครั้งหนึ่ง กดเสร็จแล้วฮะทุกคนกดเป็นไฟล์ตัวนี้ฮะ มันจะมีหมายเลขบอกอยู่เป็นหมายเลข2ฮะหมายเลขแรกก็คืออันแรก จะไม่มีบอกหมายเลขฮะ มันจะมีบอกหมายเลขอยู่อันที่2ก็เป็นอันที่2ก็กดโอเค แล้วก็ให้ทุกคนกดตรงนี้ กดแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็กดโอเคมาทุกคนกดโอเคเสร็จแล้วมันก็จะได้งี้ให้เลื่อนลงมา กดตรงนี้ด้านล่างกดแล้วก็กดบวก ก็กดตรงนี้ กดโอเค ก็ให้กดรูปแอปตัวนี้นะฮะก็ให้ติ๊กตรงหน้าจอครั้งหนึ่งแล้วก็ให้กดตรงนี้ เดี๋ยวผมวงมาให้คนกดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับกดด้านบนตรงนี้ เมื่อทุกคนกดได้อย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้นะทุกคน กดไปแล้วก็กดด้านบน กดอย่างนี้ให้เลือกไฟล์เกมไททันฮะชื่อเกมไททันกดไป กดแล้วมันก็จะโหลดอย่างนี้ก็แสดงว่าได้นะครับ ตรงนี้ก็รอให้มันโหลด เต็ม 100% จะมีหลอดงอกอยู่ข้างล่าง มันอาจจะรอนานนิดหน่อยนะครับทุกคน ต้องรอไปนะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ให้ทุกคนกดโอเค ให้กดโอเคแล้วก็จะได้หน้าตาเกมนี้ ก็แสดงว่าได้ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็จะเพิ่งเข้าเกมนะ ให้กดตรงนี้นะฮะ ตรงที่ผมกดนี่ ตรงนี้นะ ให้ทุกคนกดตรงนี้ ตรงนี้นะฮะทุกคน นี่ ไปตั้งค่าปุ่มก่อนฮะ แล้วก็กดอันนี้นะฮะ อันแรก ก็ให้กดอันนี้ กดแล้วก็ตั้งค่าปุ่มนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เท่ากับหน้าจอของเรา ให้ทุกคนตั้งค่านะ ถ้ามันไม่พอดีให้ทุกคนไปตั้งค่าใหม่ก็ได้นะ เมื่อทุกคนตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้กดตรงนี้นะ กากบาทตรงนี้ให้กดไปเลย เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดเริ่มเกมเลยนะ เริ่มเกมก็คือให้กดตรงรูปเกมเลยนะ ไม่ต้องกดตรงรูปเกมให้กดแค่ตรงชื่อเกมก็ได้ กดครั้งหนึ่ง ก็กดตรงกลางนี่นะ แต่ใครที่กระตุกก็ตั้งค่าฮะ ตั้งค่าก็ตรงนี้ ผมก็จะ ใช่ฮะ กดตรงกลางแล้วก็เลือกอันแรก กดตรงกลางนี้ ก็ไปตั้งค่าเอาเองฮะ ผมไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ภาพนี้ก็ใครสเปคไม่แรงก็ปรับลงมาหน่อยนะ ผมแนะนำให้ ปรับลงล่างเลย มันก็ภาพน่าเกลียดเกิน ให้ประมาณนี้พอ แล้วก็เลื่อนลงมาเซฟนะ ผมจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ กลับแล้วก็กดคลิกตรง กดตรงกลาง นี่ กดอย่างนี้ แล้วก็กด แล้วก็ได้